Kami kini Kolek Mania, kami selalu sokong Menara. Di mana kau berada, kami selalu bersama. Mulut asyik Kolek Mania. Oh, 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 oh.
Bendera kuning hijau kibas atas udara. Kita semua bersama anak menara. Hijau kuning daging darah dan jiwa raga kita, mari bersama kita menyokong. Bola menara curilah sempak, hijau kuning cerah darah kita anak menara. Bola menara, hati lawe tak takut tak segan. Kita lawe tak heran hati siapa anak menara. Bola menara.
パトです。カラタラから奈良から来ましたが、奈良と今で奈良ユナイテッドファンクラブ。これもあなた何歳ですかครับก็สำหรับวันนี้นะครับผมก็มาอยู่ในงานฉลองนะครับ สำหรับนัดสุดท้ายของทีมนรายูไนเต็ดนะครับก็รู้สึกยินดีนะครับที่ได้มาร่วมงานนี้ก็หลังจากที่เราประสบความสำเร็จในนัดนี้นะครับเราสามารถที่จะเป็นฝ่ายชนะชุมพร2-0นะครับแล้วก็นี่ก็เป็นนัดสุดท้ายนะครับถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้ไปแชมเปี้ยนลีกนะครับแต่ว่าท่านประธานสโมสรนะครับวัชระยาวอฮัสซันก็ได้จัดงานฉลองเล็กๆนะครับให้กับนักฟุตบอลครับรวมทั้งสโมสรและก็แฟนคลับก็และมาเนียทุกคนนะครับไปติดตามชมกันเลยนะครับครับโอ้ยนี่ ครับผมและก็นี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับที่เรามาในวันนี้นะฮะคืนนี้เราก็มาฉลองกันนะครับก็จะมีแฟนคลับมานะครับก็จะมีหลากหลายนะครับคนว่าทีมเรานี่เป็นทีมของพี่น้องกันนะครับ นะฮะหลังจากนี้เราก็จะไปนะครับแข่งฟุตบอลกระชับมิตรนะครับกับทีมกลันตัน FA ในวันที่ 29 วันเสาร์นี้นะฮะแล้วก็นี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับนี่ก็เป็นสาวๆนะฮะรวมทั้งนักฟุตบอลนะครับก็จะเห็นได้ว่าเราก็อยู่กันแบบกำปงกำปงนะฮะกินแบบง่ายๆนะครับ ก็นี่ครับเป็นนักเตะนะครับโอ้โห ในตำแหน่งศูนย์หน้าของเรานะครับแล้วก็ดาวรุ่งของเรานี่โชว์ผลงานนะครับ ผลงานการกินนะครับแหมอร่อยเหาะกันเลยทีเดียว แล้วก็เป็นนักเตะนะครับทุกคนก็มาด้วยความสนุกสนานนะครับ แม้ว่าจะผิดหวังเล็กน้อยแต่เราก็มีความสุขนะครับในแบบฉบับของเรานะครับในแบบฉบับของ กอและมาเนียนะฮะกอและพิฆาตนะครับ ก็นี่ก็เป็นความรู้สึกนะครับของทีมงานนักเตะและสตาฟโค้ชนะครับ ฮะ ก็เราก็มารวมตัวกันที่ช็อปนะครับสำหรับวันนี้เราก็เข้าไปชมข้างในนะครับบรรยากาศในช็อปนะครับนี่เป็นนักเตะผิวสีนะครับแม่ของนารายูไนเต็ดนะครับ ความรู้สึกหน่อยครับ Hey, how you feel tonight? You have a party. You talk with the fan club.
Yeah, I feel good. I feel good. It's very nice.
Oh,
Yeah.
and give your you show the what you're proud in this team for fan club.
Yeah. I thank all the fan, for their support they give us. We hope next year will be better for us. So thank you.
โอเค thank you ครับ ก็เราอยากบอกว่านะครับแฟนคลับนารายูไนเต็ดนี่ก็เป็นแฟนคลับที่ไม่เหมือนใครนะครับ เพราะว่าเราก็สู้เพื่อทีมแล้วก็ทางทีมนักเตะผิวดำเองครับก็สู้เพื่อเราด้วยนะครับอ๋อนี่ก็เป็นบรรยากาศในช็อปนะครับ ก็จะมีภาพของนักเตะนะครับ ก็มีฉายฟุตบอล ให้ชมด้วยนะครับแล้วก็นี่เป็นบรรยากาศภายนอกนะครับ จะเห็นได้ว่านะครับ ทุกคนนี่ก็มาด้วยใจนะครับแม่นี่นะครับ เยาวชนดาวรุ่งนะฮะแม่สาวๆเราก็เดิน ไปสัมภาษณ์นะครับ หลายๆคน ซึ่งวันนี้ก็เต็มที่นะครับ นี่เราไปถามกลุ่มสาวๆนะครับ เป็นพริตตี้ของสโมสรเรานะฮะสโมสรเราก็มีพริตตี้หลายคนนี่แล้วก็ทีมงานเบื้องหลังนะครับ ความสำเร็จนี่ไม่ได้มาด้วยกับนักเตะอย่างเดียวนะครับ ทีมงานเบื้องหลังก็มีโอกาสนะครับ นารายูไนเต็ดสู้สู้สู้เดี๋ยว นารายูไนเต็ดสู้สู้สู้โอ้เนี่ยครับเบื้องหลังความสำเร็จของเรานะครับ ในสนามฟุตบอลก็เชียร์ฟุตบอลนะครับ ทีมงานเบื้องหลัง เจ็บตัวขายเสื้อนะครับ ก็มีอยู่หลายคนนะฮะเอาละครับเรามา สัมภาษณ์กองเชียร์สาวๆนะครับ จาก สปอนเซอร์ของเราในอนาคตนะครับ อันนี้มาพูดถึง อะไรสักเล็กน้อยนะครับ เกี่ยวกับบรรยากาศของนารายูไนเต็ดในค่ำคืนนี้ครับพูดอะไรสักหน่อย อย่าหัวเราะเลย
พูด
ความรู้สึก
ฮะ
รู้สึกยังไง
ไม่ก็รู้สึกดีมากเลยเอาดูเล็กเขามองเบิร์แล้ว ไม่อยากพูด ไม่พูด
รู้สึกยังไงบ้าง แตกต่างยังไงบ้างกับที่บ้าน
ก็บรรยากาศคือกับสถานการณ์ด้วยนะแต่เรารู้สึกว่ามาอยู่ที่นี่อบอุ่นมากอ่ะ อบอุ่นจริงๆคือเขาอยู่เหมือนพี่เหมือนน้องกันเลยอ่ะคือมันแตกต่างจากที่บ้านเราที่เคยอยู่นะอย่างเช่นเหมือนปัตตานีนะเขาจะอยู่เหมือนสไตล์แบบคือตัวใครตัวมันนะพอเลิกจากงานเสร็จปั๊บก็คือต่างคนก็ต่างกลับบ้านแต่ที่นี่คือมันไม่ใช่อ่ะบางทีมันก็จะมีการรวมตัวเหมือนพี่เหมือนน้องคือดูจากมิตรภาพและก็ความสัมพันธ์คือมันดีจริงๆสุดยอดสุดยอดสุดยอดมากๆ
โอ้โห และนี่ก็เป็นความรู้สึกของนักฟุตบอลนะครับ เราไปสัมภาษณ์ความรู้สึกของนักฟุตบอลนะครับเอาละครับโอ้โหนักฟุตบอลเตะเป็นอย่างเดียวนะครับ สัมภาษณ์ไม่ค่อยเก่งฮะ อาจารย์ลีโอ้โหไปแล้ว สัมภาษณ์ความรู้สึกวันนี้เป็นยังไงบ้าง หลังจากที่บอลวันนี้แล้วก็มาเลี้ยงฉลองวันนี้เป็นไง
ความรู้สึก ก็รู้สึกดีครับที่วันนี้เก็บ3แต้มในบ้านได้
ครับ
ก็คือว่าผลคู่อื่นนี่ก็ไม่ต้องไปพูดนะครับเพราะว่า
โอ้
พวกเราเต็มที่เสมอครับไม่ว่าจะเป็นในบ้านหรือว่านัดเยือนก็เต็มที่ตลอดเลยครับ
lucu แล้วก็ตอนกลางคืนนะคืนนี้จะปาร์ตี้นี่รู้สึกยังไงบ้าง
ก็ กะว่าประมาณสัก5 ทุ่มก็แยกย้ายกลับบ้านนะครับ
Dak aku tanya ความรู้สึกมึง mungkin tanya nak klik rumah.
อ๋อความ รู้สึก อ๋อความรู้สึกคืนนี้
<laughs> Lah ni
อ๋อ
ya.
ตอนนี้ก็เต็มที่ก็คือว่าเราอยู่เหมือนพี่เหมือนน้องกันครับไม่ว่าจะเป็นแฟนคลับ
Oh.
ครับผม
โอเค
โอเคครับ
นะเดี๋ยวแล้วนะ
ครับ
ครับผมนะ ไปสุดท้าย ada lagi abu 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 Aduh นะครับแล้วก็ข้างในนะครับก็เป็นนักฟุตบอลนารายูไนเต็ดนะครับมาเลือกรองเท้ากันนะฮะเราสัมภาษณ์นะครับแดะเลยครับ ได้นะ
Raga kita mari bersama kita menyokong.
ความรู้สึกยังไงครับ
Bola menara curi sempa, hijau kuning cerah kita anak menara. Bola menara, hati lawan tak takut tak segan. Kita lawan tak heran hati siapa anak menara. Bola menara.
อ๋อ
Hari ni
นาย
hari ni wateอะไรบาเดลัวบาเดมีความสุข Terima kasih belaka ชาวกอและมาเนีย ทุกคนเต็มที่ ตาแปลแล้วอ่ะตานิ่งได้แม่แร่ โอเคมาเซ
Menara, bola menara.
Ya Allah lagi นะครับนี่คือผู้รักษาประตูนารายูไนเต็ดนะครับเราก็ขอสัมภาษณ์นิดหน่อยนะฮะความรู้สึกยังไงนะเด็กมาเรียกมาแกปาร์ตี้ฉลอง
อ๋ออิ่มครับอร่อยมากเลยครับเป็นแค่นี้ กลับไปนอนสบายครับกลับไปนอนสบาย
ครับผม ครับก็สัมภาษณ์สาวๆนะครับอิเลมันเนาะ ได้ครับที่เดินนะ อ๋อครับแล้วก็ข้างในนะครับเราก็มีนี่มาที่กลุ่มแม่บ้านนะครับของกอและ พิฆาตนะครับนารายูไนเต็ดวันนี้มาสัมภาษณ์นะครับรู้สึกยังไงบ้างวันนี้มาทำ ของกิน
อันนี้เป็นบาร์บีคิวไก่ค่ะ
ความรู้สึก
ความรู้สึก ก็สนุกค่ะได้มารวมตัวกันก็น่าจะ
Sapa anok menara, bola menara.
ครับ Terima kasih. อยากจะให้แฟนฟุตบอลนะครับทีมอื่นๆรวมทั้งแฟนฟุตบอลทีมนารายูไนเต็ดได้รู้ว่าทีมของเรานะครับเราก็อยู่กันแบบพี่น้องนะครับเหมือนกับสโลแกนของเรานะครับ We all are brother นะครับซึ่งแปลว่าเราเป็นพี่น้องกันนะครับเพราะฉะนั้นการสไตล์ของทีมเรื่องรวมทั้งความเป็นอยู่นะครับก็คือสไตล์ของทีมเราก็คือทีมเราเป็นทีมแบบพี่น้องกันนะครับ
Sapa Bola menara.
อันนี้ก็เป็นสุนัขของเรา ไปจะสัมผัสได้ ครับผมอันนี้ก็เป็นความรู้สึกนะครับของท่านประธานสโมสรของเรานะครับท่านวัชระเยาวฮัสซันเกี่ยวกับหลังจากการแข่งขันฟุตบอลนะครับในเย็นนี้และก็คืนนี้นะครับกับปาร์ตี้เล็กๆน้อยๆที่ช็อปสโมสรนารายูไนเต็ดครับ
ก็ต้องขอบคุณพวกเรานะครับ ที่มีส่วนให้ ทีมฟุตบอลของเรามาถึงตรงนี้ได้นะครับจริงๆแล้วอันดับ3ก็โอเคครับเพราะว่าเรา มาเริ่มต้นจริงๆก็เลขที่2แล้วนะครับ หวังว่าปีหน้านี่พวกเราจะต้องอยู่ตรงนี้กันทุกคนนะครับไม่อยากให้ย้ายไปไหนนะครับเพื่อความสุขนะครับเป็นสิ่งบันเทิงเดียวของชาวนราธิวาสครับเพราะฉะนั้น ปีหน้าเราเอาใหม่นะครับวันนี้ถึงเราไม่ได้ไปเราก็เป็นบทเรียนแล้วก็เป็นแบบอย่างที่ดีต่อไปนะครับโอเคครับขอบคุณมากครับ
ก็ความรู้สึกที่มาจัดงานปาร์ตี้ในคืนนี้
งานปาร์ตี้นี้จริงๆก็ เรา ก็อยากให้มีสัก คืนหนึ่งนะครับเป็นคืนพิเศษเลยเลือกคืนนี้เพราะว่าเป็นคืนสุดท้ายของพวกเรานะครับเพราะฉะนั้นอยากจะให้เต็มที่นะครับจริงๆแล้วก็เต็มที่ทุกวันอยู่แล้วนะครับแต่วันนี้อยากจะให้เต็มที่ ทั้งคืนนะครับเพราะว่า มันก็ไม่ตรงกับฟุตบอล
ครับ
แมตช์แดงเดือดนะครับพรุ่งนี้นะครับแต่ก็ไม่เป็นไรครับวันนี้ก็โอเคครับขอบคุณน้องๆทุกคนนะครับที่ได้มาร่วมงานในคืนนี้ครับ
ครับผมขอบคุณมากครับแล้วก็นี่ก็เป็นความรู้สึกของท่านประธานนะครับที่บอกว่าเราก็อยู่แบบพี่น้องนะครับจัดงานเลี้ยงหลังจากที่แข่งฟุตบอลเสร็จนะครับก็เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศนะครับของสาวๆนะฮะ ของกอและมาเนียนะครับ นารายูไนเต็ดแฟนคลับนะฮะ ครับผมอันนี้มาสัมภาษณ์สาวๆต่อ สัมภาษณ์ ไหนยายมันหรืออ๋อ ตู้ไปทีวีอันนี้นี่ สัมภาษณ์หน่อย พูดความรู้สึก เอ้ยพูดความรู้สึกหน่อยรู้สึกยังไงบ้าง
รู้สึกดีใจค่ะ
อ๋อเหรอ นะ
ดีใจมาก
อ๋อเหรอดีใจมาก โอเคไปอะไรไม่ละสัมภาษณ์อ๋อ โอเค นะฮะอ๋อนี่ครับ ก็หลังจากที่เรานะครับ ได้ชมรูปถ่ายต่างๆนะครับของนักเตะนารายูไนเต็ดในทุกอิริยาบถนะครับเราก็มาสัมภาษณ์ทีมงานนะครับทีมงานฝ่ายมีเดียนะครับฝ่ายภาพนิ่งของสโมสรนะครับโดยว่าความรู้สึกของเขานะครับในการได้เข้ามาร่วม นะครับปาร์ตี้ในค่ำคืนนี้นะครับรู้สึกยังไงบ้าง
รู้สึกเสียดายมากที่ปีนี้เราไม่ได้ไปดีหนึ่งนะครับ แต่ก็ไม่เสียใจครับ ปีหน้าเรามีโอกาสใหม่เริ่มต้นใหม่ได้นะครับ โอเคครับ
แล้วก็ปาร์ตี้คืนนี้รู้สึกยังไงบ้าง
ก็เป็นปาร์ตี้สบายๆกันเองก็สนุกดียินดีมากร่วมงานกับนารายูไนเต็ดครับ
ฝ่าย PR ของสโมสรนะครับแคนดิเดตประธานสโมสร ประธานแฟนคลับนะครับนารายูไนเต็ดนะ <laughs> ประธานคนใหม่นะครับรักษาการปีที่แล้วปีนี้น่าจะรักษาการต่อ
ครับก็ สลามอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์นะครับ ก็รู้มันเขาเรียกว่าสไตล์ของเราครับคำปงสไตล์ของเราก็คือผมดีใจมากที่ได้มาอยู่กับ ทีมนี้ ได้มาผูกพันกับ สโมสรนี้แล้วก็แฟนบอลกอและมาเนียทุกท่าน ก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณทุกคนนะครับที่ทำให้ทีมของเรามาถึงขนาดนี้ได้ก็คืออันดับ3คือว่าสุดยอดแล้วสำหรับทีมของเรากัปปงของเรา บอกว่าตอนแรก เราไม่ได้เตรียมอะไรเลยมากับตัวเปล่าๆนักเตะของเราบ้านจริงๆ แต่มาถึงขนาดนี้ว่าสุดยอดครับกับปงสไตล์ครับ
แล้วก็ความรู้สึกคืนนี้นะครับรู้สึกยังไงบ้าง
สุดยอดครับ ความรู้สึกคืนนี้ พี่น้องกันครับ We are all brothers ครับ
ครับยังไงก็สำหรับปีนี้นะครับเราก็ทำได้ในอันดับที่3ก็อดไปแชมเปี้ยนลีกแต่ยังไงนะครับปีหน้าท่านประธานสโมสรของเราก็วางแผนไว้แล้วนะครับสำหรับปีหน้าเราจะไป แชมเปี้ยนลีกและเราจะไปD1กันนะครับยังไงก็ติดตามชมผลงานนะครับของทีมสโมสร นารายูไนเต็ดนะครับกอและพิฆาตรวมทั้งกอและมาเนียทุกคนก็พร้อมที่จะให้กำลังใจกอและพิฆาตต่อไปนะครับในฤดูกาลหน้าสำหรับวันนี้นะครับ เบตา ramanart ถ่ายภาพมาร์นาราที่ว่ารายงานณสนามณช็อป กอและมาเนียณช็อปกอและพิฆาตนารายูไนเต็ดสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
Bendera kuning hijau kibas atas udara. Kita semua bersama anak menara. Hijau kuning daging darah dan jiwa raga kita, mari bersama kita menyokong. Bola menara curilah sempat, hijau kuning cerah darah kita anak menara. Bola menara, hati lawe tak takut tak segan. Kita lawe tak heran hati siapa anak menara. Bola menara.